นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คาถามหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล เชื่อว่าสามารถสวดเพื่อแผ่เมตตา เปลี่ยนภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร เสริมบารมี และเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ บทสวดมหาจักรพรรดิเป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล ช่วยปรับเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลายเป็นดี หรือจากที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การสวดบทมหาจักรพรรดิเป็นวิธีหนึ่งในการเจริญสติและสมาธิ ช่วยให้จิตใจของเราสงบ ตั้งมั่น และเกิดปัญญา เมื่อเรามีสติและสมาธิดีแล้ว จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้อย่างรอบคอบ และถูกต้อง นอกจากนี้การสวดบทมหาจักรพรรดิยังเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมี ช่วยให้ชีวิตพบแต่สิ่งดีงาม และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ที่มาของบทสวดมหาจักรพรรดิ ที่มาของบทสวดมหาจักรพรรดินั้น ได้รับการรจนาขึ้นโดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแก จังหวัดอยุธยา และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด โดยได้รับแรงบันดาลใจจากชมพูปฏิสูตร ซึ่งเป็นชาดกที่พระพุทธเจ้า ทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบความโอหัง และก่อนจะแสดงธรรมแก่พระยาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากอิทธิฤทธิ์แห่งเมืองปัญจลาราช บทสวดมหาจักรพรรดิสวดทุกวันเสริมบารมีชีวิตดีขึ้น คาถามหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล เชื่อว่าสามารถสวดเพื่อแผ่เมตตา เปลี่ยนภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร เสริมบารมี และเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ บทสวดมหาจักรพรรดิเป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล ช่วยปรับเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลายเป็นดี หรือจากที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การสวดบทมหาจักรพรรดิเป็นวิธีหนึ่งในการเจริญสติและสมาธิ ช่วยให้จิตใจของเราสงบ ตั้งมั่น และเกิดปัญญา เมื่อเรามีสติและสมาธิดีแล้ว จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้อย่างรอบคอบและถูกต้อง นอกจากนี้การสวดบทมหาจักรพรรดิยังเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมี การสวดบทมหาจักรพรรดิเพื่อแผ่เมตตาและเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีนั้น สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ตั้งจิตให้สงบและตั้งมั่น ระลึกถึงพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ระลึกถึงพระธรรม พระสงฆ์ สอง แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ เริ่มต้นด้วยการแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง จากนั้นแผ่เมตตาให้แก่บุคคลอื่น ๆ ที่เรารัก เมตตาต่อบุคคลที่เราเกลียด เมตตาต่อสัตว์ ต้นไม้ และสรรพสิ่งทั้งหลาย สาม สวดบทมหาจักรพรรดิเก้าจบ หรือ ยี่สิบเจ็ด จบ ขณะสวดให้ตั้งใจทำสมาธิ นึกถึงพระพุทธคุณและพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ สี่ แผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เริ่มต้นด้วยการขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร จากนั้นแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ขอให้เจ้ากรรมนายเวรหลุดพ้นจากทุกข์ ห้า แผ่เมตตาให้แก่ตนเองและครอบครัว ขอให้ตนเองและครอบครัวพบแต่ความสุข ความเจริญ หก อธิษฐานขอพรจากพระพุทธเจ้า ธรรมะ พระสงฆ์ ขอให้คำอธิษฐานของเราสำเร็จ เจ็ด จบด้วยการกล่าวคำลา การแผ่เมตตาเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ช่วยให้จิตใจสงบ เบิกบาน และเกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหา เมื่อเราแผ่เมตตาให้แก่ผู้อื่น ก็เท่ากับว่าเรากำลังแผ่เมตตาให้แก่ตนเองด้วยเช่นกัน ในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่า การแผ่เมตตาจะช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรของเราหลุดพ้นจากทุกข์ และส่งผลดีกลับมาสู่เราด้วยเช่นกัน วิธีสวดคาถามหาจักรพรรดิ ก่อนที่จะสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิจะต้องบูชาพระรัตนตรัยก่อน รวมถึงการสมาทานศีลห้า น้อมรำลึกถึงหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู ขอขมาพระรัตนตรัย แล้วจึงสวดคาถามหาจักรพรรดิตามลำดับ เพื่อเป็นการสร้างบารมีให้แก่ตัวเอง แล้วถึงจะแผ่บารมีไปยังเจ้ากรรมนายเวร บทสวดบูชาพระ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสะ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สมาทานศีลห้า ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บทน้อมรำลึกถึงหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา สามจบ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย สามจบ บทขอขมาพระรัตนตรัย โยโทโสโมหจิตเตนะ พุทธัสมิง ปาปะกะโต มยา ขมัทเม กะตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโสโมหจิตเตนะ ธัมมัสสมิง ปาปะกะโต มยา ขมัทเม กะตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโสโมหจิตเตนะ สังคัสสมิง ปาปะกะโต มยา ขมัทเม กะตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ
นะโม พุทธายะ พระพุทธระ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะราพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธระ ธรรมะ สังฆะ ปูเชมิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์ สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจ ทุกประการ อิมัง สัจจวานัง อธิษฐามิพุทธิง อธิษฐามิธัมมัง อธิษฐามิสังฆัง อธิษฐามิ
คาถามหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล เชื่อว่าสามารถสวดเพื่อแผ่เมตตา เปลี่ยนภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร เสริมบารมี และเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ บทสวดมหาจักรพรรดิเป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล ช่วยปรับเรื่องต่างๆจากร้ายให้กลายเป็นดี หรือจากที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การสวดบทมหาจักรพรรดิเป็นวิธีหนึ่งในการเจริญสติและสมาธิ ช่วยให้จิตใจของเราสงบ ตั้งมั่น และเกิดปัญญา เมื่อเรามีสติและสมาธิดีแล้ว จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้อย่างรอบคอบ และถูกต้อง นอกจากนี้การสวดบทมหาจักรพรรดิยังเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมี ช่วยให้ชีวิตพบแต่สิ่งดีงาม และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ที่มาของบทสวดมหาจักรพรรดิ ที่มาของบทสวดมหาจักรพรรดินั้น ได้รับการรจนาขึ้นโดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแก จังหวัดอยุธยา และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด โดยได้รับแรงบันดาลใจจากชมพูปฏิสูตร ซึ่งเป็นชาดกที่พระพุทธเจ้า ทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบความโอหัง และก่อนจะแสดงธรรมแก่พญาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากอิทธิฤทธิ์แห่งเมืองปัญจลาราช บทสวดมหาจักรพรรดิสวดทุกวันเสริมบารมีชีวิตดีขึ้น คาถามหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล เชื่อว่าสามารถสวดเพื่อแผ่เมตตา เปลี่ยนภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร เสริมบารมี และเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ บทสวดมหาจักรพรรดิเป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล ช่วยปรับเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลายเป็นดี หรือจากที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การสวดบทมหาจักรพรรดิเป็นวิธีหนึ่งในการเจริญสติและสมาธิ ช่วยให้จิตใจของเราสงบ ตั้งมั่น และเกิดปัญญา เมื่อเรามีสติและสมาธิดีแล้ว จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้อย่างรอบคอบและถูกต้อง นอกจากนี้การสวดบทมหาจักรพรรดิยังเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมี ช่วยให้ชีวิตพบแต่สิ่งดีงาม และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ที่มาของบทสวดมหาจักรพรรดิ ที่มาของบทสวดมหาจักรพรรดินั้น ได้รับการรจนาขึ้นโดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแก จังหวัดอยุธยา และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด โดยได้รับแรงบันดาลใจจากชมพูปฏิสูตร ซึ่งเป็นชาดกที่พระพุทธเจ้า ทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบความโอหัง และก่อนจะแสดงธรรมแก่พระยาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากอิทธิฤทธิ์แห่งเมืองปัญจลาราช การสวดบทมหาจักรพรรดิเพื่อแผ่เมตตาและเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีนั้น สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ตั้งจิตให้สงบและตั้งมั่น ระลึกถึงพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ระลึกถึงพระธรรม พระสงฆ์ สอง แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ เริ่มต้นด้วยการแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง จากนั้นแผ่เมตตาให้แก่บุคคลอื่น ๆ ที่เรารัก เมตตาต่อบุคคลที่เราเกลียด เมตตาต่อสัตว์ ต้นไม้ และสรรพสิ่งทั้งหลาย สาม สวดบทมหาจักรพรรดิเก้าจบ หรือ ยี่สิบเจ็ด จบ ขณะสวดให้ตั้งใจทำสมาธิ นึกถึงพระพุทธคุณและพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ สี่ แผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เริ่มต้นด้วยการขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร จากนั้นแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ขอให้เจ้ากรรมนายเวรหลุดพ้นจากทุกข์ ห้า แผ่เมตตาให้แก่ตนเองและครอบครัว ขอให้ตนเองและครอบครัวพบแต่ความสุข ความเจริญ หก อธิษฐานขอพรจากพระพุทธเจ้า ธรรมะ พระสงฆ์ ขอให้คำอธิษฐานของเราสำเร็จ เจ็ด จบด้วยการกล่าวคำลา การแผ่เมตตาเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ช่วยให้จิตใจสงบ เบิกบาน และเกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหา เมื่อเราแผ่เมตตาให้แก่ผู้อื่น ก็เท่ากับว่าเรากำลังแผ่เมตตาให้แก่ตนเองด้วยเช่นกัน ในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่า การแผ่เมตตาจะช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรของเราหลุดพ้นจากทุกข์ และส่งผลดีกลับมาสู่เราด้วยเช่นกัน วิธีสวดคาถามหาจักรพรรดิ ก่อนที่จะสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิจะต้องบูชาพระรัตนตรัยก่อน รวมถึงการสมาทานศีลห้า น้อมรำลึกถึงหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู ขอขมาพระรัตนตรัย แล้วจึงสวดคาถามหาจักรพรรดิตามลำดับ เพื่อเป็นการสร้างบารมีให้แก่ตัวเอง แล้วถึงจะแผ่บารมีไปยังเจ้ากรรมนายเวร บทสวดบูชาพระ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสะ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สมาทานศีลห้า ปาณาติปาตา veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. บทน้อมรำลึกถึงหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่ Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā สามจบ Namo bodhisatto brahmapañño สามจบ บทขอขมาพระรัตนตรัย Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena dhammasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu.